นอนมเห็นมช่มันยังข่ายพีสู้แล้วได้บอกได้เพื่นได้แล้วขึ้นเอาขึ้นโอ้ด้ิ่งได้ยงด้ยิงได้ยงดยิ่ยิ่้ยิ่งยยิ่ย่นด้ยบยด้ด้่ด่ิิด่ย่ยย่ บุญป so ีใหม่ลาวคือเก่าคือว่าเป็นมื้อสุดท้ายนะมือนี้กันแต่ว่าสบายดีบุญปีใหม่เด้อเพิ่อนๆเอฟซีทุกท่านส่วนคอยก็ยู่งเหินมัอนี้กับอากาศกับแดดฮ้อนเลยนะเพิ่นๆฮ้อนแดดลึกปลก็ีบมาเอาเลยแล้วกับลู้ทายกับสีได้ไปจ่อเบิ้งหนองสะตั้งแต่เก่านะแต่คอยเคยตึกปู่ตึกป่าแต่เก่ากูเลยไปรอเบิ้งคนไปหนามันนั่นแหละเห็นปลาในฟูเลยคอยก็เลยสอยเอาบาบนึง ก็เลยฟูมากเลยจีได้เฮ็ดกินมันนี้ค่อยสิไปจอบมึงกับดูชายไ่ง่ายเกลี่ยขอ้อเกลี่สวิงเลยอ้าวพวกนี้ก็จะไปน้ำอีตาข่าวอยู่แดดฮอนเอาเคานะืเอนอขาไอต่รถนะเว็บไอนะเดกขี่เราเว็บไอคือเก่า ตู้กลาง ban สับเซลยนะที่กบุ้มเลยตู้นี่นี่ลงมาแล้วก็น้ำกับคือว้าอเลยเปิดๆอะไรกไม่ได้ตื่นมีไเจลึกข้านอนลงเลยโชมโหยินมือน้ำหยามนี่กะป้าควายลงเลยกะน้ำก็เยอะดำๆเนี่ยนะจะขึ้นเนี้ยดำปลาซา น้ำตัวนี้แหละแต่ปลาี่มีอยู่คอยคอยคอย,คอยสังเกตมึงนะไอ้มันมากกับพบเย็นมันก็เย็บเย็น,น,นโ<อ>เห็นปลาแล้วเพื่อนบอลก็ไกวเลย๋ยวคอยสีรองมือเด้อนเพื่อนเด้อไปลุยไปเป็นวันเลย Những chắc chắn. này chắc chắn. Những bắt chắn. Những chắc chắn. Những chắc chắn. Những แห้งมันลายแห้งมันปเรนี่เติม์ัแล้วแข็งอนม ง่าย่ะสู้อ่มันไปกลาง พอแล้วปาดปาดทีไแล้วก็สวิงสวิงส้นถือนเนาะต่ำมัต่ตอบดให้มซ้อนอ่างนันยี่หรือบนี้คเนี่ย เออมองรถนี่คือคือนี่รถดอ้โหยังบอกบอกแล้วอยางว่มึงก้นเดี๋พอมั่นใจนานานนน้าช้าชจิกีเร็วเร็วจิกตีเร็วเมันรอดได้จิกีนจิกตโไปดิยังอยู่ง่ายง่าย ไม่เล็นเ่น้ำจะมีเล็กแต่เปิดเปิดคอยนอนในเห็ดหลังแล้วน้ำก็ยืนแห้งแล้น้ำที่ตกเลยคพรยสูญหรืาสเลยอ๋อไบ่สูนเลยแม่เห็นนี่แหละมันตายตแล้วมันออาก็ มันเท่ากับยืนหนูเองฮะขึ้นจะโค้ได้ปะทับบนน่ะตื่นไเลยมองบกค่อนข้างที่จะโผล่ไว้แล้วมันตื่นตื่นมันเลือกที่เนี่ยคอยจะลอยอ่ะเลยได้ห่อแล้วห่อนล้วคือดู นอนมงเห็นมันใช้มันยังขาดพู้แะไรได้บรอได้คุณพึ่งได้แล้วเอาขึ้นทางขึ้นทางโอ้ยยิ่งขึ้นเยังขึ้นเลยลากเลยนี่โอ้ยอะเลยตัวนี้นี่ฮอนฮอนฮอนมาแล้วมาแล้วมาแล้วคือตั้งไหนจับฮุบแผ่ไหมฮุบแบบนี่แบบประกอบบอลมาใส่คลองเลย มาค้อมามานี่นโอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วสมแข้งยิงมุกดามอย่างไงเลยนะโอ้โอเี๋ยวกีน้นักเลยได้ได้โลน,นึงเลย

มตู่ยุ่ปะหนะน,น่งฝนตกไฟไม่เลยนเลยป่าถ้าฝนตกคือเพิ่น,นค่อยกายา่ะาได้ตึกได้ได้ตูดีแล,แล้วขอกะยาเลยเพราะว่ามันป่ากับยังมีหลายเลยืพอสู้าน,นตัวได้เลยยิ่งขอกะพามือนี่ไปเห็ดเวกัโกลโกละิกะ ปลาและกระเติรถือว่าพอกินลแล้แหละนี่ฮอมัอนหมอนเลมเลง่ายห่อคลองนี่มันดิวมันดิวมันดิวมือจะเสน้ไหมไปเนเินกลับไป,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 ปเลยไป อยู่ได้พอได้กินแล้วแหละเมื่อแล้วก็ัิได้ขังไว้ลอลอรอรอบางมือเชา้าเดี๋ยวแตงกุโรกินหอเวเฮินแล้ว,ลวนะครับผมอ๋อทุ ขึ้นแห้งขนาดฮ่าเดี๋ยวแม่ขังไว้แม่แม่เลยามบ้ามือป่านนี้ตัวเดียวยเลยตัวเดียวตัวนี้น้อย

กาคลิปว oh. <K l ip video> ิดีโอการตึกปูตึกป่าข้อกัดถือว่ามานอยู่ได้เพลินๆได้ประคอตัวนึงเอามาฮอลล์บอลเลยกัล้างแล้วกับขังไว้ได้ก็อาบน้ำอ่นานไนเลยกัสิได้นอนพกพ่อนกะขั้นคลิปวิดีโอการตึกป่าข้อกัดสิได้ถ่ายทำให้เพลินเอฟซีทุกท่านได้ติดตามรับชมไว้แต่เพลงตัวนี้ามามากับเพลินเอฟซีเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอนๆเพืเ่อเป็นกลนำลังอก้งกำลังใจในการให้คลิปวิดีโอ คลิปหน้าอีพีหน้าพวกันไหมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปแต่เพลงตัวนี้เป็นเพื่อน